สวัสดีค่ะอาจารย์ปอติด
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ค้างกันไว้
ค่ะ
ับ
สัปดาห์ที่แล้วเรื่องของเลข7นะคะว่าเลข7ในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวไหม
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงว่าเลข 7 ควรคู่กับอะไรแล้วจะดี
ครับ
รอบนี้เรามาพูดว่าเลข 7 ไม่ควรคู่กับอะไรถ้าคู่ไปจะเกิดปัญหาแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เราเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเวลามีน้อย
ค่ะ เวลามีน้อยเต้นไปเยอะแล้วค่ะ
ครับ
ใช่
นั่น
อาจารย์
ค่ะกลัวเหนื่อยค่ะกลัวเหนื่อย
น่ะสิครับ <chuckles>
คือเลข 7 นะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าเป็นเรื่องของดาวเสาร์เป็นดาวที่ส่งพลังในด้านความมุมานะ
อืม
บากบั่นสู้ตาย แล้วก็จะเป็นเรื่องของความทุกข์โศกและความเครียดด้วยนะคะ
โอ้
อ๋อ
ดังนั้นค่ะเลขที่ไม่ควรคู่จะไปสนับสนุนให้เกิดความเครียดพวกนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
7007 นะคะ
7007
7007
อันนี้
จะบอก
ที่ไม่ควร
คือไม่ควร
เลยว่าไม่
จะมาคู่กับเลข 7
นะคะ
ควรนะคะ จะเป็นไปในเรื่องของคนปวดกระดูก ปวดเส้นเอ็น
ครับ
ที่เราจะเห็นอาการหนักๆเนี่ยมาจากเลขนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นเรื่องของเงินรั่ว เป็นเรื่องของการหาเงินทองมาแบ่งคนอื่นใช้หมด
หามาก็ไม่ได้ใช้เอง
ใช่ถูกต้องเลย แล้วก็นะคะเลขกลุ่มนี้ที่มาทั้งชุดเลย 7117
ครับ
ค่ะ
7337
โอ้โฮ
แล้วก็ 77 กลุ่มนี้จะเป็นเลขที่บ่งบอกถึงความกดดันความเครียด
ครับ
ค่ะ
แล้วทำให้อารมณ์ร้าย มีผลต่อความซึมเศร้าด้วยในบางครั้งซึมเศร้า
อืม ครับ
เพราะคาดหวังมากเกินไปแล้วไม่ประสบผลสำเร็จก็ซึมเศร้า
โอ
ค่ะ
้
แต่กดดันมากๆก็เกิดอารมณ์รุนแรง
อืมฉุนเฉียว
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะเลขกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
มาดูอีกกลุ่มนึง ซึ่งทุกคนไม่อยากมีแน่ๆ
ครับ
7227 เป็นตัวเลขหนี้สินนะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ดีนะ
สาเหตุที่เป็นหนี้สินเนี่ยก็เพราะว่า 7227 เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลคนอื่นทุก
ค่ะ
อืม
กิจกรรมของผู้อื่นความเดือดร้อนคือเราต้องรับผิดชอบนะ
ครับ
อืม
คะ ชีวิตนี้ทำเพื่อเธอทำเพื่อคนอื่น
อืม
ก็เลยทำให้เป็นหนี้สินได้ง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ๆและอีกหนึ่งตัวเลขค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเลยโดยตรง 7667 นะคะ เป็นเลขของชีวิตรักพลิกคว่ำชีวิตการงานพลิกคว่ำ
7667 อุ๊ย ค่ะ
เคยขึ้นสูงๆอยู่ดีๆก็ตกต่ำแ
ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็คุยกับคนในครอบครัวหรือคนรักเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋
อืม
คุยคนละภาษา
อ
ค่ะ
นะคะ
อ้าว
นี่แหละครับคือเลขที่เอามาคู่กับเลข7แล้วมันไม่ดีถูกไหม
ใช่แล้วค่ะแล้วมันมีเรื่องของเลข7อะไรที่มันเกี่ยวกับความรักนอกเหนือจากเลขนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะโยงไปถึงเรื่องของอาถรรพ์ความรักในปีที่ 7
ค่ะ อ๋อ
อ๋
ซึ่งหลายๆ
โอ้โ
อ
คนก็จะมีโทษว่าอาถรรพ์ความรักเลข 7 เตียงหัก
ฮ 7 ปี เออ
บางแหละเขาพบกันอยู่โอ้ยปีที่7นี่ต้องระวังนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้โฮอาจารย์บางคนคบมาไม่ถึง7ก็ไปแล้ว
7วันน่ะค่ะอาจารย์
7 7
เนี่ยค่ะตัวอย่าง
ว้ายไม่ใช่
เอาเป็นว่าเลข7นะคะเป็นเรื่องของคนที่ได้อย่างและเสียอย่าง
ครับ
ได้อย่างคือเขาได้ในความมุมานะมุ่งมั่นเพื่อจะทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมายของชีวิต
ค่ะ
เป้าหมายของเขามีเขาต้องทำ
อืม
อืม
แต่ในเรื่องเสียอย่างก็คือเป็นคนที่เครียด
อืม
บ้างานน่าจะแก่แล้วก็เป็นเสือยิ้มยากนะคะ
ค่ะ
โอ้โ
เขาจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดทั้งกายทั้งใจเนี่ยให้กับงานในชิ้นนั้นเพื่อทำให้ประสบผลสำเร็จก่อน
อืม
ในระหว่างนั้นเขาจะไม่เหลียวแลคนรอบตัวจะไม่แคร์ความรู้สึกใครๆนอกจากสิ่งที่เขาต้องการ
ค่ะ อ๋อ
ที่จะให้บรรลุผลนะคะดังนั้นค่ะในวันที่เขาบรรลุผลแล้วทำงานเสร็จแล้วหันมามองคนรอบตัวไอ้ที่นั่งรอกินข้าวอยู่ไอ้ที่ชวนจะไปเที่ยวกันอยู่จนตั๋วนี่แบบหมดอายุไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มรอไม่ไหว
หายไป
อ
เขาเริ่มรอืไม่
เออ
ม
ไหวแล้ว
ค่ะ
อืม
สถานการณ์มันซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะมนุษย์ทุกคนมีขีดจำกัดเนาะไม่ว่าจะรักกันยังไงก็ตาม
ครับ
ค่ะ
นะคะก็เลยเป็นผลเป็นปัจจัยหลักเลยล่ะที่ทำให้คนที่มีเลข7เนี่ย อาภัพรัก
อ๋
ค่ะ
แล้ว
อืม
อ
ก็มีโอกาสเตียงหัก
โอ้ เพราะมันใช้เวลาไงเพราะว่า
แล้ว
ค่ะ
เอาเวลาไปทำงานเสียหมดแล้ว
ใช่
มันซ้ำๆหลายๆปีเข้าปีที่7ก็เลยมีอาการแบบนี้
ใช่
แล้วด้วยปัจจัยสนับสนุนคือคนเลข7อย่างที่เรารู้เขาจะมุ่งมั่
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
นทำงานไอ้ความโรแมนติกเขาไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
อ๋
อืม
การพูดจาหวานๆออดอ้อนก็ทำไม่เป็น
อ
อ๋อ
มีอะไรก็พูดตรง
เป็นคนแข็ง
ครับ
ๆใช่ก็ยิ่งจะเป็นผลใช่ไหมคะแทนที่จะปลอบประโลมแฟนตัวเองหรือคนใกล้ตัวว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะพาไปนู่นไปนี่แต่
ๆค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะก็คือเขาเครียดอ่ะเขาเครียดเรื่องงานอ่ะจะให้เขามาคุยหวานๆได้ยังไง
อา ไม่มีอารมณ์จะคุยแล้วเหนื่อย
อ๋อ
อืม
แบบนี้
ใช่ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็อย่างที่ชัดเจนเลยค่ะชัดเจนก็คือ7667และ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
7227มีผลต่อความรักร้าวโดยตรงเนื่องจาก76อย่างที่เราบอกว่าเป็นเรื่องของการคุยกันไม่รู้เรื่องนานๆก็แยกย้ายกันอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ7227คือชีวิตนี้ของผู้ที่ใช้เลขนี้ทำเพื่อคนอื่น
ค่ะ
อืม
แต่ลืมทำเพื่อคนใกล้ตัว
อืม
คือใครไหว้วานอะไรเขาทำหมด
โอ้
ค่ะ
เวลาทุกอย่างหมดไปกับคนอื่น
อ๋อคน
อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักที่ทำให้เลิกกันทำให้แยกกันอยู่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนปัจจัยอื่นๆก็ยังเป็นเลข7อยู่เกี่ยวข้องเป็นตัวสนับสนุนอีกทางหนึ่งก็อย่างเช่น0770ที่เราบอกเนาะ
ค่ะ
ครับ
1771 7337 77เป็นเรื่องของอารมณ์ความกดดันความเครียดนั่นแหละค่ะก็ส่งผลให้คนที่อยู่ด้วยไม่มีความสุขและในที่สุดก็แยก
ครับ โอ้
อ๋อ
ย้าย
โอเค
บางคนนี่เห็นเลขท้าย7772 ตัวนึกว่าเป็นเลขที่ดีนะ
ใช่
อ
ค่ะเออืนึกว่า7แล้วจะดีนะแต่
ม
ค่ะ
ครับ
ว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีรวมอยู่ด้วยกัน
ใช่ก็อย่างที่เรา
ค่ะ
บอกสัปดาห์ที่แล้วนั่นคือ7คู่แล้วดี
ค่ะ
ครับ
พอสัปดาห์นี้คือ7คู่แล้วไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลไปทั้งหมดแล้วนะคะคราวนี้เรามาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งไลน์มาถามอาจารย์ปอกันหน่อยนะคะเริ่มท่านแรกเลยแล้วกันนะคะหยิบยกเบอร์โทรของคุณโอมาค่ะหมายเลข7ตัวหลักนะคะ9249844มีอาชีพซักรีดไม่มี
ครับ
ค่ะ
เลข7นะแต่ว่าเบอร์นี้ดีไหมคะ
สำหรับคุณโอมนะคะ เอาข้อเสียก่อนเอาข้อเสียมีข้อเดียวล่ะข้อเสียของเขาคือเป็นคนไวเป็นคนที่ อย่างเอกสารหรืออะไรเนี่ยจะขาดความระมัดระวัง
ไม่
อ๋อ
ทำให้มีผลเวลาจะถูกเอาเปรียบด้านการเซ็นสัญญา
รอบคอบ ค่ะ
ครับ
นะคะก็ดูตรงนี้ให้ดีแต่ว่าเรื่องอื่นถือว่าดีหมดไม่ว่าจะเป็นการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีการต้อนรับลูกค้าการพูดจาเจรจาน่าสนใจแล้วก็ความฉลาดนะคะที่เลข49นี่คือความฉลาดหัวไวและในเรื่อง84อย่างที่เราบอก84เนี่ยเป็นเลขของคดีความก็จริงแ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่ในด้านดีของเขาคือเขาเป็นคนที่กระตือรือร้น แล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาจะได้ทำแปลกใหม่ตลอดเวลานะคะแล้วลงท้าย44เนี่ยปิดฉลาดเขาเรียกว่าปิดฉลาดช่างสังเกต
อืม ค่ะ
อื
นะคะเจรจาเก่ง
ค่ะ
ม
ด้วยก็ถือว่าเบอร์นี้ เกือบจะดีทั้งหมด
โอเคใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
อาจารย์
ค่ะ
เอาล่ะ
ถือว่าได้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะต่อไปคุณสิริพรมีหมายเลข7ด้วยอาจารย์ปอ
ค่
ครับ
ก็คือ7528181อาชีพค้าขายค่ะ
ะ โอ้
<chuckles> โอ้
อุ๊ย
<laughs>
ถอนหายใจเลยเหรอคะ
โอ้มาก่อนเลย
โดยรวมเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ไม่ดีนะคะเนื่องจากเรามาดูที่เลข 75 75เนี่ยตามปกติถือว่าเป็นเลขกลางๆเหมาะกับ
75 ค่ะ
ครับ
การทำเหมาะกับการใช้ในช่วงบุกเบิกกิจการที่จำเป็นจะต้องใช้ความอดทนในระยะยาวอย่างมากซึ่งถือว่าเป็นเลขกลางๆนะคะพอมาดู52
อืม
52เนี่ยถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ดีไปเพราะ
อืม
อืม
ผู้หญิงจะมาอุปถัมภ์แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงต้องไปอุปถัมภ์ผู้ชาย
ค่ะ อ๋
อ๋อมันเป็นเลขนารี
ต้องไปดูแล
อ
อุปถัมภ์ไง
ใช
คุณช่นะมีไหม
เออมัน <laughs> ไม่มี
แล้ว มาดูที่28ค่ะคือเป็นเลขที่มีเงินเข้าก้อน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ด้วยนะคะแต่สิ่งที่ไม่โอเคเลยก็คือ8181นี้แหละค่ะ
ไม่ดี
อืม
เพราะปกติ81คู่เดียวก็จะเป็นเลขของการถูกเอาเปรียบหักหลัง
โอ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เป็นเลขของครอบครัวที่แตกแยก
้อันนี้ โอ้โฮ
ค่ะ
อันนี้มาคู่เลย
พอมี 2 ตัวมีคู่แบบนี้ยิ่งเบิ้ลเข้าไปอีก
ตายแล
ใช่ก็เลยบอ้กว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ไม่ดีนะคะ
ว
ครับ
ค่ะก็แนะนำเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อเลขที่จะได้คลิกชีวิตกันเนาะ
ต้อง ใช่ค่ะ
ครับ
มาดูเลขบ้านเลขที่กันบ้างนะคะคราวนี้ส่งมานะคะจากคุณเออาชีพค้าขายบ้านเลขที่188ค่ะ
โอ้บ้านเลขที่188นะคะ ก็จะคล้ายๆ8181เมื่อกี้เลยนะคะบ้าน
อ๋อมีเรื่องของครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบ้านนี้จะมีลักษณะการถกเถียงกันบ่อยไม่ค่อยลงรอยกันเลยนะคะจะแก้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำขนาดไหนได้บ้างนะคะเอาเป็นว่าตัด8ออก2ตัวเลยดีกว่าเหลือเลข1เลขเดียว
อืม
ค่ะ
นะคะเลข1เลขเดียวก็ยังหมายถึงว่าความโดดเด่นความเป็นผู้นำ
อ๋อ อืม
ค่ะ
จะดูดีกว่า
ค่ะ
เอาล่ะย้ำกันหน่อยนะการตัดเลข8ออกเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาตัดทิ้ง
ค่ะ
มาลบหรืออะไร
ออกไปนะแต่ว่าให้เอา
ทองคำเปลว
ทองคำเปลว
ค่ะใช่
มาแปะ ที่เลข8 2อันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเมื่อสักครู่มีคนถามว่าบ้านเลขที่77จะแก้ไงคะอาจารย์
เอาให้เหลือ7ตัวเดียวดีกว่า
อ๋อแปะ7ไป1 ตัว
อืม
เพราะถ้า 7ตัวเดียวเนี่ยยังมีพลังความดีใน
ครับ
ค่ะ
ด้านความมุมานะก็จะมีบ้างที่ทุกโศกเศร้าแต่ว่าพลังความดีก็เยอะอ่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีความมุ่งมั่นอยู่
ค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ยากนะคะส่วนท่านต่อไปค่ะคุณมุกดาอาชีพข้าราชการบำนาญนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้มาคือ
ค่ะ
261488 ค่ะ
ต้องบอกว่าเบอร์นี้จะเป็น ผู้ใช้จะมีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับทางเดินหายใจภูมิแพ้นะคะหอบ
อ๋อ ค่ะ
อืม
หืดประมาณนี้นะคะด้วยเลข
อืม
02 และเจ้าตัวจะเป็นคนใจอ่อนใจเย็นใจดีด้วยเพราะ 02 เนี่ยใจอ่อนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
และตามด้วย 26 ปกติ 26 ก็เป็นเลขที่ดีเป็นเลขของความอ่อนหวานและเข้าใจผู้คน ให้ความรักความอบอุ่นคนใกล้ตัวได้ดีเป็นที่ปรึกษาอย่างดีเลยล่ะแต่บังเอิญว่ามันเป็น 026 เลยทำให้คนคนนี้ใจอ่อนเกินไป
ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นคนใจอ่อนใจดีเกินไปว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่แล้วพอมาถึงเลข 61 61 ก็จะเป็นเรื่องของการละเอียดถี่ยิบเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ 14 ผู้ใหญ่รักเมตตาแต่ครั้นี้ก็ตามมาด้วย
14
48 อย่างที่เราบอกว่าให้ระวังคดีความอย่าไปค้ำประกันใคร
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าค้ำประกันแล้วเนี่ยเราเดือดร้อนแน่ๆ
ค่ะ
ระวังระวังนะ
นะคะ แล้วปิดท้ายด้วย 88 88 ปกติเนี่ยก็จะ8เลขเดียวก็จะเป็นอำนาจบารมีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
88 ก็
เบิ้ลเลย
double อำนาจบารมี
ค่ะ
ก็อาจจะดูอำนาจเยอะไปในบ้านนะ
ครับ
วางอำนาจไปหน่อย
คะ ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนนะคะ
อืม
ค่ะเอา
ก็ค่อยๆ ปรับไปนะสำหรับคุณมุกดานะคะ
ค่ะ
ปิดท้ายหมายเลขของคุณสมคิดแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม หมายเลขของคุณสมคิดเนี่ยคืออาชีพรับจ้างทางการเกษตรเขามีเลข 7 ด้วย
ครับ
ก็คือ 9023437 ค่ะ
อืม
อ๋อต้องบอกว่าเบอร์คุณสมคิดนี่ค่อนข้างเครียดเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ
เรามาดูเลขเครียดกันก่อน
ครับ
คือ343เนี่ยปกติ34ตัวเดียวคู่เดียวจะเป็นเรื่องของการพูดจา
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยระวังไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างพูดตรงเป้งพูดแบบ
อ๋อ พูด
ตรงเกิน
ตรง
ตรงๆ
ไป
เกินไปถูกต้อง
ขวานผ่าซาก อืม
และนี่มี2คู่ก็ต้องรู้เลยว่าค่อนข้างจะมีศัตรู
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะพูดอะไรโดยไม่รู้ตัวหรอกนะคะ
พูดไม่ได้คิด
แล้วอารมณ์รุนแรงด้วยแล้วมาด้วย37เนี่ยเป็นเลขของความกดดัน
37
อืม
ความกดดันอารมณ์ร้ายก็คือเบอร์นี้เครียดนะคะส่วนในความดีของคุณสมคิดมีอยู่บ้างก็คือ23เป็นเรื่องของการมีเสน่ห์ช่างพูดช่าง
ค่ะ
ครับ
อา
จาค่ะ
โอเค
เอาล่ะ
ได้เลยค่ะ
ก็ ได้กันไปแล้วล่ะสำหรับเรื่องราวของตัวเลขกันนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดตามอาจารย์ปอได้ทาง
อืม
Facebook นะคะรวมถึง IG ด้วย
ติดตามกันต่อได้ส่วนในวันพรุ่งนี้มีเรื่องราวของของกินใช่ไหมน้องนิวนาว
ค่ะ โอ้แน่นอนเลยนะคะ เราจะมากินกันตลอดกินกันทั้งสัปดาห์แล้วค่ะ จะพาไปกินอะไรไม่บอกแล้วกัน
อดใจรอดีกว่านะคะแต่ว่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์ปอนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ